ต่างๆนะครับ เนื่องจากทีมงานหลาย 300 เกือบ 400 ชีวิตนะครับ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับบอลนก็เลยเฮ็ดกับเขาวแล้วแต่เว้นๆแล้ว 27นะครับ27ถึงวันที่1ธันวา27พฤศจิกาถึง1ธันวา ออนทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ27 28 29 30ใจเกินร้อยปะทะโตเกียวมิวสิก นะครับในส่วนของคิวงานก็ยังบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังคงเหมือนเดิม นะครับ ใจเกินร้อยปะทะโตเกียวเนี่ยแม่เอ้ยบ่นู้นยังคิดอยู่จักสิไปอยู่จังใดสิไปกินจังใด คนกะสิหลายหมองจอดรถกะ เต็มสักลากห้องน้ำกะซิกอุกอังเอาแท้นะครับคนสิหลายแท้นะครับฉะนั้นไปเตรียมพร้อมครับแล้วก็มือสุดท้ายนี่นะครับเพื่อที่มาอ่อนทั่ว รับใส่เจ้าภาพบุญอีสานบ้านเฮานะครับ กินข้าวแล้ว ว้าหิวแล้ว นะครับกำลังติดฉาก สวัสดีแม่น้อยนิยมครับ ขอบคุณแม่แพรทุยเวียงนะครับเจ้าภาพ ไปดูแลทีมงานตั้งแต่ไปพักแรม จนได้ออกจากสนามรถติดลมเบิดมือเลยเอาแมคโครสองขั้นดึงออกอีแม่ประสานงานดูแลทีมงานอย่างดีอีแม่ว่าสิจ้างไปใส่บุญพเวทอยู่เด้ปีหน้าแต่คิวเต็มแล้วต้องปี70ครับ นะครับสิจ้างไปแก้มือเพิ่นว่านะครับท่านั้น เตรียมพร้อมนะครับบ้านแฮตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัด ขอนแก่นเพิ่นสิเอาออเรดีแบนเต็มวงไปคือเก่า จวดขับมือแรงหนาห้าน สวัสดีบอนนท์แม่รอในกลุ่มแล้วนะครับมาเป็น ตะแลแท้ วันนี้เล่นให้สนุกนะครับ เมื่อเบิงล้ำเรื่องก็เลยมาเตยก็เลยอันดับแรก วันนี้มีไลฟ์สดไหมซื้อมาไว้แล้วครับบอนนท์สิไลฟ์สดช่วงแรกให้ได้เบิงนะครับช่วงทำการแสดงแล้วก็ช่วงที่ไป EP แรกนะครับ EP ที่4บอกที่บอนนท์จับบ่ปิด วันที่11ครับอยู่ที่งานงิ้วจตุรัสเมืองชัยภูมิรับเชิญซอแอนอรดีแล้วก็ มีเดือนนี้มี3 EP ครับนะครับแล้วก็มีอยู่ที่อุดรบอกงานหนึ่ง นะครับเมื่ออื่นอยู่ ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องสามารถกดติดตามได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อย นะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังและก็คิวงานการแสดงที่ยุ่มครับ แซ่บหลาย งานฟรีมื้อนี้เบิ่งฟรีครับบ่ได้เสียค่าบัตรเบิ่งฟรีเด้อแม่แต่เล่น1 ทุ่มนะครับเล่น1 ทุ่มเลิกตี 1ซ้ำนั่นนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นอนุญาตให้ได้แค่นี้เดี๋ยวบอลพาไปรอเบิ่งด้านหลัง นะครับด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วบอลก็สิลงไหลเพื่อที่ไปเตรียมตัวนะครับพาทีมงานไปรำถวายศาลเจ้า นะครับน้องๆครับเริ่มขึ้นหน้าขึ้นตาเริ่มแต่งหน้าทาปากแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังนี่คือวานเข่าได้เลยพี่น้อง นะครับด้านหลังวานเข่าได้เลยผู้นำบอลนบนยางไปดอก นะอันนี้เบื้องหลังนะครับ บอลนว่าเอาเข่ามาวานไว้ปุ๊บนี่หลังสงกรานต์คือเกี่ยวได้เลยนะครับก็จะเป็น นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแผนกชุดอุปกรณ์การแสดงทุกอย่างนะครับก็จะอยู่ด้านหลัง นะครับแล้วก็จะเต็นท์หมอลำ เต็นท์หมอลำจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเต็นท์หมอลำอยู่ติดกับหลังรถพระนะครับ ในส่วนของ ชุดการแสดงก็ เต็มระบบคือเก่าครับบ่ได้ตัดออกนะครับ ฝ้าเปิดแล้วนะครับ เมาแล้วนะครับ มีคิ้วหนองคายบอคาวัดพระเจ้าองค์ตือบันนำโมง เด้อแม่บุญพเวทบุญสงกรานต์บุญพเวทบุญเดือนสามบุญนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตือบ้านน้ำโมง เมืองท่าบอหนองคายครับวัดหลวงพ่อพระไสยทุกๆปีของวันที่13เมษายน มือแรกแหกหมานของสงกรานต์เลยลูกหลานก็จะไป เล่นอยู่ที่งานหลวงพ่อพระไสยเพิ่นจ้าง10 ปีครับ มีเบิดนะครับ สามารถเบิ่งคิวงานได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ อย่าลืมเจ้าภาพครับเจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่าอีพออีแม่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงเน้นแม่ซุ้งเมซีสุภูสุคนหรือสิจ้างไปเบิ่งผู้เดียวก็ได้อย่าลืมเด้อตุ่มโฮมเอาลูกหลานเนี่ยหมอลำใจเกินร้อย0948194135น้ำมันจะแพงค่าแรงจะสูงรับงานราคาเก่าครับโทรไปหาที่เบอร์นี้ได้เลยหรือทักไปมาหาบอนนท์ก็ได้นะครับทักไปหาพี่นิวทักไปหาแม่รัดแม่แตนได้สวยเลยครับคิวงานว่างบ่ว่าง แต่บอนนท์เช็คเบิดแล้วเต็มตั้งแต่เดือนธันวายาวไปถึงปิดฤดูกาลคือ30พฤษภานะครับบ่มีมือว่างแล้วจะว่างปี70นะครับฉะนั้นรีบจองครับแม่นะครับจังบ่ได้เสียโอกาสเสียดายเมืองเลยเด้ ใกล้กับบ้านเพียบอก บันเพียนำสวย เพิ่นโทรมาเมื่อวานนี่ว่าสิเอาใส่บุญพระเวทแต่เต็มแล้วเต็มบ่เช็คให้พี่นิวเช็คล่าสุดคือบ่ว่างแล้วปกติ ที่เบิงบนนเบิงคือว่างวันที่20มกราแล้วก็30มีนาตอนนี้คือคิวงานเต็มหมดแล้วนะครับบ่ว่างแล้ว อยากข้ามไปอยู่ได้แม่อยากข้ามไปอยู่ได้ฟังซ้ายบ้านเฮา อยากไปยามไหมอยากไปยามอีแม่ทั้งพุ่นบนนว่าเนี่ยปิดฤดูกาลบนนว่าสิไปเวียงจันทน์อยู่ ไปเที่ยวเวียงจันทน์ให้คอยไปนอนบ้านเจ้าเลยเด้อแม่ บ่กินหยังหลายดอกตำบักฮุงอย่างเดียว มื้อนี้งานฟรีครับ วันนี้งานฟรีนะครับ ฉากแสงสีเสียงเอฟเฟกต์ตะการตาเริ่ม1 ทุ่มเลิกตี 1ซ้ำนั่นแม่ นะครับ วันนี้เฮาซี่อวยมากเมืองขอนแก่นอีก เดือนธันวายังมีอยู่ นะครับ เดือนธันวาแล้วก็24อยู่ที่บ้านโนนกอกบอก เมืองอุดร แล้วก็วันที่25 24 25 25อยู่เพชรบูรณ์ วัดเสาธงทอง อันนี้เคยไปล่ำแล้ว เพิ่นมาจ้างอีก นะครับ วัด หยังวัด